สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูมาดูเลขเด็ดในวันที่1สิงหาคมนะคะก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าในช่วงวันที่1สิงหาจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เด่นนะสำหรับคนธนูนะคะในการเสี่ยงโชคนะคะเพราะว่าในช่วงเวลานี้ค่ะดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเดินถอยหลังนะคะดาวเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอยู่ในจุดอรินะดาวเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จหรือโชคลาภเนี่ยนะคะอยู่ในจุดมรณะแต่จะโชคดีตรงที่ว่ามีดาวเกตนะคะเราอยู่ในภพการเงินค่ะมันก็อาจจะมีโอกาสนะคะได้โชคบ้างนะคะอาจจะมาจากเรื่องของแบบดาวเกตนี่แหละเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลนะคะก็เลยช่วยนะคะให้ได้บางทีเราไปบนบานนะคะขอพรจากองค์เทพที่เรา เคยแบบว่าชอบท่านนะคะแล้วก็อาจจะแบบไปชอบองค์อื่นแล้วก็กลับมาแบบว่าขอพรท่านใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะหรืออาจจะเป็นเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยได้รับความนิยมในอดีตแล้วก็หายไปนะคะแล้วก็ตอนนี้คุณก็อาจจะไปเจอนะคะแล้วก็อาจจะไปขอพรหรือว่าวอนนะคะขอโชคลาภนะคะอันนี้อาจจะได้เพราะดาวเกตเนี่ยคือบุญกุศลสถิตอยู่ในช่องการเงินโชคช่วยบุญช่วยนะคะไปทำบุญแล้วได้ตัวเลขมาบุญช่วยให้ได้เลขตัวนี้แต่ถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ยมองว่าเรื่องของแบบการเงินหรือการเสี่ยงโชคอะค่ะอาจจะไม่ได้โดดเด่นในปักนี้นะคะโอเคถ้างั้นเนี่ยก่อนที่จะไปบอกเลขนะคะซึ่งเลขก็มีแล้วแหละแต่อยากจะบอกว่าวิธีการแบบหาตัวเลขนะคะที่อาจจะเหมาะกับดวงคุณในช่วงของวันที่1สิงหาคือเลขอะไรนะคะที่เมื่อกี้บอกไว้แล้วว่าเนื่องจากภพที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยมันไปตกอยู่ในจุดที่มีเงื่อนไขอะค่ะก็เลยมองว่าคุณก็จะสามารถนะได้เลขจากพวกนี้เหมือนกันนะคะมาดูเรื่องของการเงินก่อนนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยไปลอยอยู่ในภพสหัชชะนะคะแสดงว่าเงินน่ะจะได้มาจากนะคะเพื่อนเก่าญาติพี่น้องที่ อาจจะกำลังเจ็บป่วยอยู่นะคะแล้วเพื่อนเก่าหรือกลุ่มญาติพี่น้องเนี้ยนะคะเป็นคนที่คุณน่ะสนิทนะคะนับถือ ถ้าเป็นเพื่อนก็แบบเป็นเพื่อนสมัยแบบเรียนเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ตอนนี้เขาอาจจะแบบมีปัญหานะคะเช่นปัญหาของเขาก็คือว่าสมมติเพื่อนเราอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนหรือญาตินะคะที่สนิทคนนี้นะคะก็อาจจะเป็นเลขที่มาจากรถที่เขาเคยถูกชนนะที่ถูกชนอยู่นะคะเราจะเป็นเลขห้องสมมติว่าตอนนี้เขาป่วยไม่สบายแล้วเราไปหาอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นเลขบ้านหรือรถที่ถูกยึดไปอ่ะคือมันจะต้องมีเรื่องของความเสียหายอะไรบางอย่างของสหัชชะคุณอ่ะก็คือเพื่อนหรือญาติคุณที่สนิทมากๆคนกลุ่มนี้นะคะกลายเป็นว่าเงินเราไปสัมพันธ์กับเขาเราก็อาจจะได้โชคนะคะจากสิ่งที่เขาเสียหายก็คือเลขบ้านเลขรถของเขานั่นแหละนะคะลองไปแทงดูทีนี้ถ้าพูดถึงคำว่าปุตตะนะคะแปลว่าการเสี่ยงโชคปุตตะเข้าสู่จุดอรินะคะแสดงว่าเอ้ยคุณอาจจะได้เรื่องของโชคลาภมาจากอรินี่แหละนะคะก็คือเลขที่คุณคิดว่าไม่น่าจะออกหรอกมั้งเลขนี้ไม่ดังนะคะหรือมันออกไปแล้วนะคะหรือว่าเคยแทงแล้วอะไรเงี้ยไอ้เลขกลุ่มเนี้ยที่เราไม่คิดว่ามันจะได้อะมันอาจจะได้ก็ได้นะคะรวมถึงนะคะเลขเนี้ยอาจจะมาจากนะคะบ้านนะคะบ้านใหม่ รถใหม่นะคะที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงแบบซ่อมแซมเช่นคุณได้รถใหม่กำลังเอาไปทำสีไม่สามารถเอามาขับได้แล้วบ้านคุณกำลังซ่อมคุณมีบ้านหลายหลังมีคอนโดมีบ้านหรืออะไรก็ว่าไปนะคะเป็นแบบที่ซื้อมาใหม่ที่มันมีปัญหาอยู่ก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของการเสี่ยงโชคเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูภพลาภะนะคะแปลว่าโชคลาภเหมือนกันนะคะลาภะของเราดาวศุกร์เนี่ยไปตกอยู่ในจุดมรณะนะแสดงว่าเฮ้ยเราจะได้โชคนะจากความเสียหายนะความเสียหายก็คืออาจจะได้โชคจากคนป่วยคนเจ็บคนตายนะคะได้โชคจากตอนที่เรากำลังแบบว่าอยู่ในจุดใหม่ๆอะค่ะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยเดินทางไปทำบุญนะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยนะคะที่แปลว่าโชคลาภเนี่ยท่านโคจรร่วมกันกับนะดาวอาทิตย์กับดาวพุธแสดงว่าเอ้ยโชคลาภเนี้ยนะมีเกณฑ์ได้ถ้าได้เนี่ยก็จะได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะเจอคู่ธาตุเจอคู่สมพลนะคะแต่มันต้องอยู่ในจุดมรณะแปลว่าโชคเราอะนะคะมันจะต้องซื้อแบบออนไลน์มันจะต้องซื้อตอนที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดไปโรงพยาบาลไปงานขาวดำได้มาตอนที่แบบไม่ได้อยู่กับที่อะนะคะแบบหรือได้มาแบบไม่ได้ปกติอะนะคะพอไปณจุดนั้นเช่นไปงานขาวดำแล้วอยู่ดีบังเอิญคนก็เดินเข้ามาซื้อไหมซื้อไหมได้ข่าวว่าเลขน้นเลขนี้เราก็ซื้ออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะดาวโชคลาภเนี่ยท่านสัมพันธ์กับดาวพุธด้วยนะคะก็เลยอาจจะเป็นแบบว่าโชคลาภเนี้ยมาจากนะหนึ่งแฟนนะคะแฟนเนี่ยซึ่งดาวศุกร์ก็สัมพันธ์กับดาวอาทิตย์อาจจะเป็นพ่อแฟนหรือตอนที่ไปทำบุญกับแฟนหรือตอนที่ไปงานขาวดำกับแฟนนะคะหรือตอนที่เดินทางไปทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันกับแฟนอะไรเงี้ยคือมันเหมือนว่ามันมีคำว่าแฟนของคุณอะหรือคนใกล้ชิดสมมติว่าคุณไม่ได้มีคู่ใช่ไหมคะก็คือใครที่แบบว่าตอนนี้สนิทกับคุณมากๆอะตัวติดกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนั้นน่ะก็จะมีอิทธิพลในเรื่องของโชคลาภของคุณเหมือนกันนะคะถ้าเกิดคุณได้เดินทางไปไหนกันกับเขานะหรือมีการพูดคุยกันออนไลน์แล้วแบบวิ่งมาได้ทราบมาว่าเฮ้ยเลขนี้นะแบบนี้สิ งั้นคุณก็ต้องลองเอามาผสมหรือเอามาดูค่ะว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นเลขนี้ก็ได้นะเลขที่ชีต้าให้เนี่ยเลข9เลข7เลข6ค่ะมันก็จะมาจากภพที่สัมพันธ์กับเรื่องของแบบโชคลาภหรือการเงินของคุณนะคะอย่างเลข9เนี่ยมาจากช่องกระดุมพระก็คือเรื่องเงินอยู่แล้วนะเลข9ก็เด่นสำหรับคุณนะคะอย่างเลข7เนี่ยนะคะเลข7เป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ได้เกณฑ์นะคะได้ดวงเกณฑ์ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะคะก็เลยเอาเลข7มาด้วยทีนี้ในภพปุตตะกับภพลาภะเขาไม่มีดาวนะคะเลยให้เลข6ไปนะคะเลข6เนี่ยคือเป็นเจ้าเรือนภพลาภะซึ่งท่านก็โคจรแข็งแรงก็คือท่านได้ดาวคู่ธาตุท่านได้ดาวคู่สมพลนะคะแล้วก็จะมีดาวเกตกระตุ้นนะคะก็เลยให้ไว้ จริงๆจะให้แค่เลข9เลขเดียวก็เกรงใจนะคะก็ พยายามหาให้กันกับคุณนะคะก็เอาไป3เลขนะคะทีนี้เราก็ลองเอาไปแบบบริหารจัดการดูนะคะว่าเอ๊ะงวดนี้เอาอะไรดีนะที่เหมาะกับเรื่องราวของคุณในช่วงเวลานี้ขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่1สิงหาคมค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเลขนำโชค EP นี้แล้วพบกันใหม่งวดหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ หรือเข้าไปฟัง playlist อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี